วิธีแปะลิงก์สินค้า TikTok Shopee Lazada ใน Line Voom หรือ Line OA เพื่อเพิ่มยอดขาย สวัสดีครับ นายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ แล้วก็ฝากคอร์สเรียน สามร้อยเก้าสิบเก้า เป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์ม ใครยังทำไม่เป็นก็ทักลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ เดี๋ยววันนี้จะพาไปทำอะไรครับ ไปแปะลิงก์สินค้าของ TikTok Shopee Lazada นะครับ ใน Line OA กัน แต่ส่วนใหญ่วันนี้ผมจะสอนให้ติดตัวอ่า TikTok กับ Shopee เป็นหลักเนาะ Lazada เนี่ยไม่ได้เอามาติดเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆต้องไปสมัครเหมือนกัน ถ้ายังไม่สมัครก็มาติดไม่ได้อยู่ดีนะ ไปดูวิธีการทำกันเลย
ยืดอายุการใช้งาน
เดี๋ยวเราจะมาติดตะกร้าแบบนี้ใน
ตัวนี้
Line OA กัน วิธีการทำเนี่ยไม่ยากเลย แต่เพื่อนๆเนี่ยต้องไปสมัคร Line OA ก่อนนะ ใครยังไม่สมัครก็ต้องไปสมัครเนาะ ทำไม่เป็นก็ไปดูในคอร์สเรียนนะครับ อ่ะ เข้าไปใน Shopee ของเรากดคลิกเข้าไปครับ ที่ฉันครับ หัวใจเนาะ ไปที่สินค้าที่เราต้องการเลือกนะครับ ผมก็จะเป็นน้องแมวเนี่ย น้องแมวนะครับ กดคลิกเข้าไป แล้วก็กดคลิกเข้าไปอีกทีนึง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปกดคัดลอกข้างบน คัดลอกลิงก์ข้างบนนะครับ แล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ ผมจะคัดลอกสองอันนะ ลิงก์ธรรมดากับโค้ดนะ กดเข้าไปครับ เสร็จแล้วผมก็จะเข้าไปในโน้ต ในโน้ตเนี่ยผมทำข้อความมาไว้แบบนี้เลยนะ แล้วก็เลือกลบออกนะครับ ขยับมาหนึ่งที เราวางทั้ง TikTok ก็ได้ แล้วก็ทั้ง Shopee ก็ได้ เราเลือกวางได้สองที่เลย อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปใน Shopee อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาคัดลอกโค้ด คือที่ผมมองว่า Shopee บางทีเนี่ย บางแพลตฟอร์มมัน มันไม่ให้วางลิงก์ เห็นไหมครับ เราก็เอาโค้ดมาวางได้ ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไป Copy TikTok กัน เอาอย่างสิ เราต้องไป Copy ข้อความมาก่อนนะครับ ผมก็จะ Copy ชื่อมาเลย นี่นะครับ กดค้างไว้ คัดลอก ถ้าใครกดคัดลอกแบบนี้ไม่ได้ ให้เพื่อนๆไป ไปแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปดึงใน ไลน์ เนาะ เสร็จแล้วตรงนี้มันจะเป็นรูป เห็นไหมครับ เป็นรูปแบบนี้ เอา cursor วางข้างหน้า เอา cursor วางหน้านี้นะครับ นี่นะ แล้วก็กดลบตรงนี้ นี่ เห็นไหมสองประมาณสามทีนะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้นไปให้ติดกัน แล้วก็ใส่แฮชแท็กที่เกี่ยวข้อง แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือเพื่อนๆเลือกใส่ได้เลยนะว่า เนี่ยเป็น เป็นสินค้าอะไรนะครับ ประเภท แล้วก็หมวดหมู่ ผมจะใส่หมวดหมู่ด้วยเนาะ อันนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราไปเอามาจาก TikTok ที่เราเคยโพสต์ก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวผมไปคัดลอกลิงก์ TikTok ก่อน อ่ะ ผมก็เข้ามาคัดลอกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่โน้ต ให้กดลบนะเพื่อนๆ อย่ากดวางแทรกไปเลยนะ ให้กดลบตรงนี้นะ ทุกครั้งเลยนะครับ แล้วเราค่อยเลือกวาง เพราะถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเราไปเลือกวางอะครับ มันจะเป็นการวางลิงก์ วาง วางตัวอักษรแทน แต่ลิงก์มันยังเป็นลิงก์เดิม เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แนะนำ โอเคไหม ทีนี้ตอนนี้เนี่ยผมใส่แฮชแท็กเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ ก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวไปโพสต์กัน ผมก็จะ Copy นะครับ ข้อความตรงนี้ทั้งหมดเลย เพื่อจะเตรียมไปโพสต์ละ อ่ะกด copy ไปนะครับ คัดลอกไป เสร็จแล้วเราก็เข้ามาใน Line นี่นะครับ โอ เอ ของเรา แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ กดบวก แล้วก็ตรงนี้มันจะมีให้เราเลือก สอง อันนะครับ อันแรกเนี่ยการโพสต์วิดีโอ การโพสต์วิดีโอเนี่ยมันจะวิ่งไปที่หน้า Voom เลย ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราจะเลือกโพสต์เนี่ยให้เลือกโพสต์แบบวิดีโอก่อนแบบแรกนะครับ แล้วก็แบบโพสต์ข้อความเนี่ยเราอาจจะไปเอารูปภาพมา หรือว่าเราไปทำวิดีโออีกอันนึงแล้วก็เอามาโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ผมมองว่าไอ้ตรงโพสต์เนี่ย แนะนำว่าเป็นพวกรูปภาพเป็นข้อความหรืออะไรเงี้ยดีกว่า ส่วนวิดีโอเนี่ยให้เป็น รีวิวสินค้าไปเลยนะครับ ก็เลือกนี่เลยนะ แต่นี้ผมจะโพสต์ให้ดู สอง แบบ แบบที่หนึ่งก็คือการโพสต์ทั่วไป อ่ะ การโพสต์ทั่วไปนะ ผมเลือกที่ดินสอ แล้วก็ไปที่ นี่เลยนะครับ รูปภาพนะ ที่เป็นรูปรูปภาพ เลือกรูปภาพที่เราต้องเลือกวิดีโอเนาะ ผมก็เลือกวิดีโอนี้มา วิดีโอที่โพสต์ใน Voom เนี่ยต้องมีความยาวไม่เกินหนึ่งนาทีนะทุกคน อ่ะ กดเสร็จ แล้วก็อันนี้ผมก็จะเอาข้อความที่ผม Copy มาเมื่อกี้วางลงไปเลย อ่ะ วิดีโอได้มาแล้วนะครับ ปึ๊บ อ่ะ วางลงไป เห็นไหม แล้วผมก็กดโพสต์เลย อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ วิดีโอเนี่ยกับข้อความมันก็จะมาแบบนี้ ทีนี้เราจะมาโพสต์อีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบใน Line Voom นะครับ นี่ขึ้นไป ก็คือวิดีโอเนี้ยมันจะวิ่งไปใน Voom เลยโดยตรงนะ เลือกวิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกตรงข้อความ อ่า เพิ่มวิดีโอ แล้วก็เลือก ผมจะเลือกอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ ตรงนี้ผมไม่ใส่อะไรนะ เพราะว่าเราใส่ข้อความไปแล้ว ผมก็จะมาเลือกตรงเสร็จ อืม ทีนี้ผมก็จะเข้าไป เดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะ รอให้โหลดเสร็จนะครับ เราเอาข้อความมาเดิมก็ได้นะ ผมเอาข้อความมาวาง แต่ว่าผมจะไม่วางเยอะมากนะครับ ผมจะต้อง ผมก็จะลบเอาออก คือผมก็จะใช้แค่ แจ้งพิกัด อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปในนี้ดีกว่า ง่ายนิดเดียวนะครับ นี่ปึ๊บ แล้วผมก็จะเอามาแค่นี้ นี่ปึ๊บ แล้วก็เข้ามานะครับ อันนี้ผมลบทิ้งนะ แล้วก็ผมกดวางใหม่ แล้วก็ผมจะไม่ ผมจะไม่ได้โพสต์ใน TikTok นะ ผมจะเอาใน เออ ลบยากเหมือนกันนะ คือปกติผมจะไม่โพสต์ใน TikTok ไง ผมจะโพสต์ในบ้านส้มนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดโพสต์ไป ก็คือเผยแพร่ได้เลย กดเผยแพร่ตรงนี้ แล้วเราก็รอ เห็นไหมครับ แค่นี้เอง เสร็จแล้วนี่เห็นไหม มันก็จะมีลิงก์ขึ้นมาให้เรานี่นะครับ ลิงก์ขึ้นมา ตรงนี้เห็นไหมมันเป็นลิงก์ที่เราต้องดูไง เป็นลิงก์ของ Shopee เห็นไหมครับ มันได้นิดเดียว เพราะฉะนั้นเวลาคนที่มาเนี่ยเราก็แตกพิกัด ตรงนี้มันจะวิ่งไปใน Voom เลย แต่อันนี้มันจะเป็นโพสต์ทั่วไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไม่เห็นวิดีโอใน Voom เนี่ย ก็จะไม่เข้ามาดูในลิงก์ปกติเนาะ ซึ่งลิงก์ปกติเนี่ยเราสามารถโพสต์ได้ อ่า แล้วก็ใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็อย่าลืมมาแอดมาเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วทีนี้เวลาจะดูจะดูยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปดู
นี้สนใจ
อันนี้ก็จะเป็นไลน์ปกติที่เป็น Line Voom ของเรา
สนใจน้องแมวดักกลิ่นดูดกลิ่นในรถ
คือ
เพื่อนๆกดที่ตะกร้าได้เลยตอนนี้เนี่ยราคาหลักสิบเท่านั้นนะ
มันจะขึ้นแบบนี้ทุกคนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีข้างหน้าแบบนี้เขาเรียกว่า Line Voom หรือว่า Line โอ
ของแท้ก็ต้องที่ตะกร้านี้
เอ เห็นไหมพอลูกค้าเข้ามาเนี่ย
อย่าลืมเอาไปตากแดดทุกสัปดาห์ด้วยล่ะหนึ่งสัปดาห์ตากหนึ่งครั้งจะได้ยืด
รูปนี้เห็นไหมถ้าเขาสนใจเนี่ยเขาคลิกเข้าไปดูได้หรือว่าข้างล่างเนี่ยเขาสามารถคลิกดู แล้วก็คลิกลิงก์ที่อยู่จากตรงนี้ได้เนี่ยลิงก์มันก็จะพาไป ไปแพลตฟอร์มที่ที่เขาต้องการได้อ่ะเราคลิกเข้าไปในนี้นะครับ
ยืดอายุการใช้ ใช้งาน
เราดูตรงนี้นะกดปุ๊บ
ตัวนี้มีหลายแนวนะ
เห็นไหมมันก็จะวิ่งเข้ามาในแพลตฟอร์มที่เราติดไว้ ใครจะติดตะกร้าบ้านส้ม ใครจะติดตะกร้าบ้านฟ้า เอ่อ ใครจะติดตะกร้า TikTok หรือว่า Shopee หรือว่า Lazada เนี่ย ก็เลือกติดเอาได้เลยเนาะ อ่ะ เป็นยังไงครับ ลองเอาไปใช้กันดูแล้วกัน ใครที่ยังทำ Line โอ เอ หรือว่า Line Voom ไม่เป็นนะ ก็สามารถทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ หรือนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ใช้ Line โอ เอ เนี่ยเป็น Line หลัก ผมแนะนำให้ใช้ Line โอ เอ เป็น Line หลักนะ ดึงคนทุกคนเนี่ยมาไว้ที่ Line โอ เอ ให้หมดนะ ไม่ว่าจะอยู่ใน TikTok อยู่ใน Shopee อยู่ใน Facebook อยู่ที่ไหน ให้ดึงมาไว้ใน Line โอ เอ ให้หมด เนี่ยคือสิ่งสำคัญ เพราะมันเป็น Big Data โอกาสที่จะโดนแบน โดนปิด โดนละเมิดอ่ะ ยากมาก ทำไม่เป็นมาเรียนครับ คอร์สเรียน สามร้อยเก้าสิบเก้า ทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลย